อ่ะก็มาดูกันครับว่ากกต.จะทำไงฮะเพราะตอนนี้เปิด229 รายชื่อนะฮะให้ไปรับทราบข้อกล่าวหานะฮะแล้วก็2คนใน229รายชื่อก็จะมีอนุทินน่าจะอยู่ที่อันดับ187นะถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็เนวินอยู่ที่อันดับที่220กว่าๆนะฮะก็ อ่ะก็มาดูกันว่ารอบนี้นะฮะกกต.จะทำงานอย่างเที่ยงธรรมไหม แต่อย่างที่รู้กันครับตอนนี้เขาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับ <laughs> ก็ ผมพูดตรงๆเลยโอกาสรอดมันก็สูงนะเพราะว่าอำนาจมันอยู่ในมือเขานะครับไอการที่จะบอกว่าแทรกแซงหรือว่าไม่แทรกแซงเนี่ย <laughs> มันก็ทำใจเชื่อได้ยากไงว่าจะแทรกแซงหรือเปล่านะฮะเพราะว่าอะไร เพราะว่าสังเกตดูนะครับก่อนที่จะเลือกนายกเนี่ยนะฮะ <laughs> DSI นะฮะ จะไปสอบพยาน 1,200 รายชื่ออ่ะอยู่ๆก็ยกเลิก ตั๋วเที่ยวบินยกเลิกที่พงที่พักหมดเลยนะฮะ <laughs> แถมปมเขากระโดงนะฮะก็ ตอนแรกจะเพิกถอนแล้วอ่ะก็เบรกไว้เอ้ยกูไม่เพิกถอนดีกว่าฮะเดี๋ยวปวดไหล่ไหล่หักอะไรของแม่งก็ไม่รู้นะฮะไอ้อธิบดี <laughs> กรมที่ดินนะฮะ <laughs> ก็เนี่ยแหละฮะก็ต้องมาดูกันว่าเนี่ยไอกระบวนการพวกนี้อ่ะมันจะหน้าด้านหน้าทนไปได้ถึงไหนนะครับผมตอนนี้ก็อ่ะถือว่ารับทราบข้อกล่าวหานะทีนี้ก็จะมีในส่วนของทนายอ่านนะฮะก็ไป ยื่นนะครับศาลรัฐธรรมนูญนะฮะล่า50รายชื่อสสนะครับ เพื่อไทยก็รับลูกนะฮะว่าจะถอด จะฟ้องเรื่องจริยธรรมนะฮะ4ข้อนะฮะ4ข้อฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงนะฮะ ก็มาดูนะครับว่า ในตอนนั้นนะกรณีนายกอิงอ่ะก็คือเป็นผู้ถูกกล่าวหาใช่ไหมในเรื่องคลิปเสียงนะฮะยังไม่ได้ตัดสินเลย พักการปฏิบัติหน้าที่ทีนี้ <laughs> มาดูอนุทินบ้างนะฮะอ่ะ นะ1ใน229รายชื่อนะครับก็เป็นผู้ถูกกล่าวหาถือว่า ไปรับทราบข้อกล่าวหาก็คือเป็นผู้ถูกกล่าวหาแหละ ก็ดูซิว่าศาลจะสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ เหมือนที่คุณแพทองธารโดนหรือเปล่า นะฮะอ่ะก็มาดูกันนะครับว่าความบิดเบี้ยวนี้จะไปลงเอยที่ไหนหรือจะมีความยุติธรรมเกิดขึ้นจริงแล้ว <laughs> ซึ่งผมก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกนะเพราะที่ผ่านมามันไม่จริงไงมันปลอมนะฮะอ่ะ วันนี้ก็นี่ฮะเอาบรรยากาศมาให้ดูนะก็มาอยู่ที่เขียงนานะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะอ่ะในคลิปนี้ก็ถือโอกาสช่วยเขาหาเสียงไปด้วยเลยแล้วกันนะฮะก็ เขต 4นะครับกาญจนบุรีนะครับผมเบอร์2นะฮะคุณชินวัฒน์นะฮะก็ฝากไปถึงพี่น้องชาวกาญจนบุรีเขต4ด้วยนะครับผมก็เบอร์2นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Tulip Skip News นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการวิจารณ์การเมืองในครั้งต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ